ที่ประชุมสุดยอดของกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำเจ็ดประเทศหรือว่า G เจ็ด ออกแถลงการแสดงความกังวลกรณีที่อังกฤษนั้นอาจจะถอนตัวออกจากสหภาพยุโรปเนื่องจากจะกระทบต่อการเติบโตเศรษฐกิจโลกในอนาคตค่ะ ที่ประชุมกลุ่ม G เจ็ด ออกแถลงการแสดงความกังวลต่อกรณีที่อังกฤษอาจจะถอนตัวจากสหภาพยุโรปหรือว่า EU นะคะซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการขยายตัวของการค้าการลงทุนการสร้างงานในระดับโลก นอกจากนี้นะคะการถอนตัวดังกล่าวถือเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจและความมั่นคงของโลก โดยอังกฤษจะมีการลงประชามติว่าจะแยกตัวออกจาก EU หรือไม่ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ ขณะเดียวกันนะคะที่ประชุมยังได้ออกแถลงการกำหนดให้การเติบโตของเศรษฐกิจโลกเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเร่งด่วนประเทศสมาชิกควรจะร่วมมือกันสกัดกั้นความเสี่ยงที่จะกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของโลกรวมถึงภัยคุกคามต่อระเบียบโลก อย่างเช่นการโจมตีของกลุ่มก่อการร้ายและกลุ่มติดอาวุธหัวรุนแรง วิกฤตผู้อพยพที่ไหลทะลักเข้าสู่ทวีปยุโรปซึ่งถือเป็นความท้าทายระดับโลกที่สถาบันการเงินและประเทศผู้บริจาคจะต้องเพิ่มการสนับสนุนให้มากขึ้น ในแถลงการดังกล่าวนะคะยังได้แสดงความกังวลถึงปัญหาข้อพิพาทในทะเลจีนตะวันออกและทะเลจีนใต้ระหว่างจีนกับหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียด้วยกัน หลังจากสถานการณ์ในภูมิภาคนี้ได้ทวีความตึงเครียดมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยกลุ่ม G เจ็ด ได้เรียกร้องให้ทุกฝ่ายนะคะได้เคารพเสรีภาพในการเดินเรือและแก้ไขปัญหาอย่างสันติวิธีผ่านกระบวนการทางกฎหมาย แม้ว่าในแถลงการดังกล่าวนั้นจะไม่มีการเอ่ยถึงจีนโดยตรงและไม่ได้เจาะจงปัญหาข้อพิพาทอย่างชัดเจนก็ตามค่ะ